สวัสดีนะคะทุกคนก็วันนี้มีคลิป pick a card นะคะมาให้เล่นกันเนาะในหัวข้อความรักคนโสดนะคะเอ่อประจำเดือนเมษาเนาะวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนี้นะคะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงเนาะอืมสำหรับอันนี้เหมาะสำหรับคนโสดนะคะก็มีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสี่กองนะคะวันนี้เลือกตามหน้าไพ่นะคะอันนี้กองแรกนะคะหน้าไพ่นี้เนาะกองที่สองกองที่สามนะคะแล้วก็กองสุดท้ายโอเคขอให้ทุกคนทำสมาธินะคะแล้วก็นึกถึงตัวเองเนาะว่าความรักของคุณนะคะในเดือนเมษาเนาะสำหรับคนโสดเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะปักแรกนะถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งกันก่อนเลยเนาะโอเคสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะก็คือกองนี้เนาะกองนี้นะคะเดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะของคนที่จะเข้ามามีอิทธิพลกับคุณนะคะเอ่อหรือว่าตัวคุณก็ได้เนาะก็จะมีราศีมีนราศีกุมแล้วก็ธาตุดินนะคะพฤษภกรกฎมังกรเนาะมีเลขสิบเลขเก้าเลขสามสิบแปดอาจจะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดหรือว่าเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้นะคะตรงนี้นะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าความรักของคุณสำหรับเอ่อคนที่เลือกกองที่หนึ่งเนี่ยความรักของคุณเดือนเดือนเมษาจะเป็นยังไงเนาะอืมคนที่เลือกกองนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะหรือว่าอาจจะเป็นชาวราศีเมษได้นะคะที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะเป็นคนที่ชีวิตในเรื่องของความรักอาจจะเคยผ่านเรื่องราวความรักที่ไม่ค่อยดีหรืออาจจะเคยมีปมในเรื่องของความรักมาได้เนาะตรงนี้นะเออเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังตัวเองนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีกำแพงในความสัมพันธ์ค่อนข้างสูงนะเออหรือว่าถ้าแบบเวลามีใครเข้ามาก็ตามในเรื่องของความรักคุณจะค่อนข้างที่จะแบบว่าเหมือนดูอะดูให้แน่ใจดูให้ชัดว่าแบบเออคนที่เขาเข้ามาเขาเป็นคนยังไงประมาณไหนเนาะเพราะว่าตัวคุณไม่อยากที่จะไปเจ็บช้ำเหมือนในอดีตนะคะที่ผ่านมาเนาะซึ่งแอนมองว่าสำหรับคนที่เลือกกองนี้ความรักของคุณไม่เด่นนะคะในเดือนของเมษาเนาะตัวคุณเองอะในเดือนเมษาบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง powerful ในเรื่องของการงานและการเงินมากๆอืมบางคนแบบว่าเออทำงานหนักมากอาจจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะในเรื่องของการงานเพราะว่าตัวคุณเหมือนที่บอกคือเป็นคนที่ค่อนข้างมุ่งมั่นกับการทำงานขยันทำงานมากๆแล้วก็เป็นคนที่อาจจะไม่ได้แบบ คือเป็นคนที่ถ้าใครทำงานได้ไม่ดีเท่าคุณน่ะ คุณจะไม่ปล่อยงานให้คนคนนั้นทำ เออ มันก็เลยจะเป็นปัญหาว่าคุณอาจจะต้องแบกรับความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ตัวคุณเองก็จะมีความมุ่งมั่นมากๆนะคะ ในการที่จะแบบว่า เออ ทำงาน แล้วก็อาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเนาะ บางคนอาจจะทำงานอยู่ในแบบพวกข้าราชการทหารตำรวจแบบนี้ได้เนาะ สำหรับบางคนเนาะ ซึ่งตัวคุณเองค่อนข้างมุ่งมั่นในการทำงานมากๆนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่คุณจะค่อนข้างมั่นคงในด้านของการเงินนะ เออ เหมือนโชคกำลังเข้าข้างคุณแล้วอะ เออ ถ้าคุณแบบทำงานหนักมาตลอด แต่ว่าการเงินไม่เคยดีเลยอย่างเงี้ย บอกเลยว่าเดือนเนี้ยคือในความรักของคุณไม่เด่น แต่ว่ามันมาเด่นในเรื่องของการเงินกับการงานนะคะ จะค่อนข้างดีมากๆเนาะสำหรับคุณเนาะ แล้วก็ เอ่อ ในบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบกำลังจะวางแผนซื้อบ้านซื้อรถได้เนาะ ก็เป็น เอ่อ โชคชะตาของคุณนะคะ คุณจะได้มีการซื้อของชิ้นใหญ่เนาะเกิดขึ้นนะในปักนี้นะคะ ถ้ามีการวางแผนก็สามารถทำได้เนาะ เพราะว่าโชคชะตากำลังเข้าข้างคุณแล้วนะคะ ในเรื่องของ เอ่อ การเงินแล้วก็การงานนะสำหรับกองนี้เนาะ ก็เรื่องความรักไม่ได้เด่นนะคะนะ เออ สำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวแอนขอดูนิดนึงเนาะว่า ว่าความ เอ่อ ไพ่นางฟ้าเนี่ยมีอะไรให้คำแนะนำกับคุณบ้างนะคะ คือคนกองนี้แอนต้องบอกไว้ก่อนเหมือนที่บอกคือคุณอาจจะเคยมีอดีตที่ไม่ดีมาในเรื่องของความรัก แล้วก็ทำให้คุณแบบอาจจะไม่ได้สนใจ แล้วก็ไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของเงินแทนก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะไพ่ก็บอกว่าเออคุณไม่ได้จำเป็นนะที่แบบจะต้องรอความรักเก่า เพราะอะไรก็ตามที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไปนะคะ มันไม่ได้มีทางที่จะหวนกลับมาได้เนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์นะที่คุณอาจจะเคยไปอยู่ตรงนั้น มันอาจจะเคยเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่มั่นคง มันไม่โอเค ก็เอออยากให้คุณปล่อยวางเนาะ แล้วก็อืมคือในบางคนอ่ะเหมือนที่บอกคืออาจจะยึดติดกับอดีต หรือว่าอาจจะไม่ให้อภัยแบบคนรักเก่า หรือว่าสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจ ไพ่ก็แนะนำว่าเออให้ให้อภัยสิ่งนั้น แล้วก็พยายามลืมสิลืมสิ่งเหล่านั้นไปนะคะ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่เนาะ เหมือนที่บอกคือมันอาจจะเคย คุณอาจจะเคยผ่านเหตุการณ์ที่มันเหมือนเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างฝังใจฝังจำกับคุณในด้านของความรัก จนทำให้คุณกลายเป็นคนที่กลัวในเรื่องของความรัก ซึ่งไพ่ก็แนะนำว่าเออ ให้อภัยเนาะ ปล่อยวางแล้วก็ลืมเรื่องราวเหล่านั้นไปซะนะคะนะ เออ สิ่งเก่าๆมันก็คือสิ่งเก่ามันไม่มีทางย้อนกลับมาแล้ว ให้คุณเดินหน้ากับชีวิตนะคะ แล้วก็โชคทางด้านการเงินกับการงานเนี่ยเข้าข้างคุณแล้วเนาะ ก็เอ่อคุณกำลังจะโชคดีเนาะ เออ แล้วก็ถ้าในเรื่องของความรักมันไม่ได้แฮปปี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ เออ เรามีเงินมีงานก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีแล้วนะคะสำหรับคุณเนาะ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ Oracle ใบเนี้ยคือเขาอ่ะจะให้คำแนะนำอะไรกับคุณเพิ่มเติมเนาะ คือไพ่บอกว่าลึกลงไปในหัวใจของคุณอ่ะ เออ คุณรู้คำตอบอยู่แล้วว่า ว่าว่าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกดีได้เนาะอย่างกองเนี้ยแอนมองว่าสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีได้อาจจะเป็นในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องของเงินเออที่มันจะทำให้คุณดีขึ้นแล้วก็เรื่องราวในอดีตอะ คือไพ่ก็แนะนำให้คุณปล่อยวางนั่นแหละเนาะเออก็ลองก็ลองมองดูนะคะว่าเออสิ่งที่คุณต้องการมากที่สุดคืออะไรก็ให้ทำในสิ่งนั้นเนาะมันจะเป็นทางที่จะทำให้คุณสามารถไปเจอความรักที่ดีแล้วก็มีความประสบความสำเร็จในชีวิตได้เหมือนกันเนาะเออสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะอ่ะก็จบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันเนาะสำหรับคนโสดที่เลือกกองที่สองเนาะว่าอืมความรักของคุณวันที่หนึ่งถึงสิบห้าเมษายนนี้นะคะจะเป็นยังไงเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะคนโสดเนาะที่เลือกกองนี้ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะไม่คุณก็คนที่จะเข้ามามีอิทธิพลนะคะอาจจะอยู่ในราศีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะธาตุลมเมถุนตุลกุมแล้วก็มีราศีตุลนะคะมีเลขสี่สิบเลขสามสิบเก้าเลขสิบเก้าอาจจะเป็นวันเกิดเป็นอายุหรือว่าเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบเนาะโอเคเรามาดูกันเนาะ ว่าความรักของคุณนะคะในเดือน เอ่อในเดือน ในเดือนเมษาเนาะวันที่หนึ่งถึงสิบห้าจะเป็นยังไงเนาะ คือคนกองนี้อาจจะเอ่อมีราศีมังกรขึ้นมานะคะอืม แล้วก็ราศีสิงห์ขึ้นมานะเออในบางคนอาจจะมีปัญหา กับคนรักเก่าอาจจะมีการเลิกลากันไปเนาะได้นะเออซึ่งแอนมองว่ามันจะมีการกลับมานะคะของใครสักคนหนึ่งที่คุณค่อนข้างแบบคิดถึงมากคือมันเป็นความรู้สึกที่คุณค่อนข้างผูกพันกับเขามากแล้วก็คิดถึงคนคนนี้อยู่ตลอดเวลาแล้วก็แบบอืมเหมือนมีความรู้สึกให้กับเขาค่อนข้างเยอะนะคะนะซึ่งแอนมองว่ามันจะมีการวนกลับมาด้วยความที่คุณกับเขามันยังมีความผูกพันกันอยู่คือเขาคิดถึงคุณคุณก็คิดถึงเขาเนาะแล้วก็ แต่ว่าปัญหาในความสัมพันธ์ตรงนี้มันอาจจะเป็นในเรื่องของความต่างในเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาภาษาอะไรก็ตามที่มันเข้ามาเป็นความต่างที่มันอาจจะเป็นปัญหาในความสัมพันธ์แต่ว่าแอนมองว่าด้วยความที่คุณทั้งคู่อ่ะมันมีความผูกพันกันอ่ะมันจะมีการกลับมานะคะในปักนี้เนาะมันจะมีการกลับมาเพราะด้วยความที่แบบมันยังมีอะไรที่มันยังเป็น เขาเรียกว่ามันผูกคุณกับเขาไว้อยู่อ่ะมันยังมีความผูกพันยังมีความคิดถึง ยังมีความลึกซึ้งอะไรบางอย่างที่แบบคุณไม่สามารถตัดเขาได้เขาก็ไม่สามารถตัดคุณได้มันจะมีการวนกลับมานะคะเติมเต็มซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็ไพ่ใบจบมันได้สองถ้วยนะคือแอนมองว่าปักนี้คุณอาจจะได้มีการปรับความเข้าใจในเรื่องที่แบบว่าเป็นปัญหาระหว่างคุณกับคน ในอดีตของคุณอาจจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่าหรือใครก็ตามที่คุณแบบคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาไม่สามารถเอาเขาออกจากความรู้สึก นึกคิดได้ยังอยากที่จะกลับไปเป็นครอบครัวกับเขาอะไรก็ตามเออคนนั้นแหละเขาจะกลับมานะกลับมาหาคุณกลับมาพูดคุยแล้วก็กลับมาอยู่คู่กันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะในปักนี้เนาะอืมก็ลองดูเนาะเอออยากให้คุณแบบลองดูอีกทีนึงเพราะว่าเหมือนคุณกับเขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างกันมาในอดีตที่มันเป็นเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันเนาะอาจจะเป็นเรื่องรักสามเศร้าเรื่องเอ่อเรื่องนิสัยบางอย่างที่แบบว่าเออคุณกับเขาแบบอาจจะไม่ค่อยโอเคแต่ด้วยความที่มันมีความผูกพันกันอยู่คือบางคนในที่เลือกกองเนี้ยอาจจะเป็นคนที่แบบ คือมีลูกด้วยกันแล้วเนาะอาจจะเป็นครอบครัวด้วยกันแล้วแต่พอมันมีปัญหาตรงนี้มันอาจจะทำให้แบบคุณทะเลาะกันแล้วก็ห่างกันไปแล้วก็กลายเป็นคนโสดอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าด้วยความที่ห่างกันแล้วมันยังมีความผูกพันกันอยู่ตรงนี้มันยังมีความคิดถึงกันอยู่มันยังมีความแบบ ห่วงใยเชื่อมโยงคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลาแบบโหยหากันอยู่อะมันก็จะมีการกลับมานะคะกลับมาเป็นครอบครัวเนาะกลับมาเป็นคนรักกันเหมือนเดิมนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะในปักนี้นะคะก็ ก็ดีใจด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้ามีอะไรเนาะที่อยากจะบอกกับคุณนะคะคือคุณกับเขาเหมือนที่บอกคือมัน คือกองนี้ต้องบอกก่อนว่าคนที่ว่าว่าความรักของคุณในปักเนี้ยมันจะเป็นคนเก่าๆที่คุณกับเขาอาจจะเคยมีการแบบเออต้องห่างกันแบบกระทันหันอาจจะต้องเลิกกันปุบปับแล้วก็อยู่ๆก็แบบแยกกันไปเลยไม่ได้เจอกันอีกแต่ด้วยความที่คุณทั้งคู่โหยหาต่างคนต่างโหยหากันและกันน่ะสุดท้ายมันจะได้มีการกลับมาคืนดีกันนะคะแล้วก็ความทรงจำเก่าๆที่คุณกับเขาแบบเออยังเคยมีกันอยู่อ่ะมันจะย้อนกลับมานะสำหรับคนที่เลือกกองนี้แล้วก็ เหมือนที่บอกคือความรู้สึกเนี้ยต่อให้มันห่างกันมันไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะความรู้สึกมันก็ยังเป็นความรู้สึกที่แบบค่อนข้างแบบ intense ลึกซึ้งคือต่อให้คุณกับเขาไม่ได้เจอหน้ากันไม่ได้แบบว่าพูดคุยกันหรืออะไรก็ตามอ่ะมันก็ยังมีการนึกถึงกันแบบคุณนึกถึงเขาเขาก็คิดถึงคุณคุณอยากเจอเขาเขาก็อยากเจอคุณมันเป็นความรู้สึกที่มันแบบเหมือนสื่อถึงกันได้เนาะด้วยความผูกพันนะคะของคุณกับเขาที่มันยังมีเชื่อมกันอยู่แล้วมันยังต้องการโหยหากันอยู่ตรงเนี้ยเออคนโสดกองเนี้ยก็คือคนเก่าๆอ่ะที่คุณแบบยังโหยหาเขาจะกลับมาหาคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ใบเนี้ยเขาจะมีคำแนะนำอะไรให้กับเราเนาะ คือไพ่เนี่ยแนะนำว่าเออความฟุ้งซ่านความคิดอะไรที่มันแบบว่าเป็นเรื่องฟุ้งซ่านที่มันไม่ค่อยโอเคอะที่มันไม่สามารถที่จะแบบว่าเป็นไปอย่างที่คุณต้องการได้ก็ให้ปล่อยมันไปเนาะแล้วก็พยายามนะคะเออลองจัดห้องใหม่ลองจัดมุมใหม่อะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อให้คุณน่ะได้มีความคิดหรือไอเดียอะไรมากขึ้นเนาะแล้วก็เพื่อให้ชีวิตคุณน่ะมีเรื่องราวที่มันแบบว่าเป็นเรื่องที่ดีเกิดขึ้นเนาะก็ลองปรับเปลี่ยนมุมห้องเออหรือว่าอาจจะปรับเปลี่ยนมุมมองชีวิตของเราด้วยก็ได้เนาะเพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้นแล้วก็อะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าเรามัวแต่คิดอยู่แต่ไม่ได้ลงมือทำอย่างเงี้ยก็ให้ เอาแค่แบบความคิดอะออกไปเนาะให้พยายามลงมือทำนะคะให้มันเป็นจริงตามที่คุณแบบต้องการนะในเรื่องของความรักก็เช่นกันถ้าคุณมัวแต่คิดถึงเขาแต่ว่าไม่ได้บอกเขาไม่ได้พูดเอ่ยอะไรออกไปเงี้ยคือก็เอออย่ามัวแต่คิดเนาะให้ลงมือทำให้ทำไปเลยเนาะแล้วก็พยายามส่งพลังงานบวกนะคะให้กับคนที่แบบคุณคิดถึงเนาะเขาจะได้แบบเออรู้ว่าเออคุณก็คิดถึงเขานะเพราะว่าจริงๆก็ไม่มีใครรู้ว่าเออเขาก็อาจจะคิดถึงคุณอยู่ด้วยเหมือนกันเนาะประมาณนี้นะคะนะโอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนาะเดี๋ยวเราไปต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะว่า ความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะสำหรับคนโสดนะคะที่เลือกกองที่สามนะก็คือกองนี้เนาะเดี๋ยวแอนขออนุญาตดูนะคะลัคนาราศีนะไม่คุณก็เขานะคะอาจจะอยู่ในราศีเมถุนราศีกันเนาะมีราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะแล้วก็มีราศีพฤษภเนาะมีเลขสามเลขสามสิบเจ็ดเลขสิบสี่อาจจะเป็นวันเกิดเป็นเดือนเกิดหรือว่าเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบเนาะโอเคเดี๋ยวแอนขอดูนิดนึงเนาะว่าความรักของคุณเนี่ย จะเป็นยังไงนะคะอืม กองนี้เป็นคนที่ค่อนข้างรักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่แบบค่อนข้างจริงจังมุ่งมั่นกับการทำงานจริงๆบางคนแบบค่อนข้างมีฐานะนะ หรือว่าอาจจะทำงานที่มันเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวได้เนาะอืมซึ่งแอนมองว่าปักนี้จะมีคนเข้ามานะเออแจกขนมจีบให้กับคุณเนาะแต่ว่าการที่คนคนนี้เข้ามาแอนมองว่ามันจะทำให้คุณค่อนข้างคิดมากนะแล้วก็วิตกกังวลด้วยลักษณะของเขาที่เข้ามาหาคุณคือจะเป็นการเข้ามาแบบจีบสนใจคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะอาจจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีหน้าตาหล่อแบบ popular เลยแบบเออใครเห็นใครชอบใครกรี๊ดเออสนใจสวยหล่อเลยแล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างผิวขาวเล่นดนตรีได้นะได้นะอาจจะเป็นสาย drink สายปาร์ตี้ได้แล้วก็ดูแล้วแบบเออ look แบบ look ดูเจ้าชู้หน่อยๆอ่ะเออแต่ว่ามีเสน่ห์ประมาณนี้เข้ามาหาคุณได้เนาะเออเข้ามาเข้ามาทำให้คุณแบบมีความลังเลไม่แน่ใจในตัวเขาได้แล้วก็ค่อนข้างแบบอาจจะคิดมากได้ว่าเฮ้ยคนคนนี้เหรอมาชอบเราเพราะว่าดูเขาจะแบบค่อนข้าง popular ประมาณนี้เนาะอืม ก็จะมีคนแบบเนี้ยเข้ามาหาคุณได้นะคะซึ่งเขาจะทำให้คุณแบบค่อนข้างลังเลไม่แน่ใจว่าเขาอะชอบคุณจริงๆหรือว่าเข้ามาแค่หวังผลประโยชน์ในตัวคุณเพราะเหมือนที่บอกคือตัวคุณเป็นสิบเหรียญคือตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเพียบพร้อมอะไรหลายๆด้านใน อะไรหลายๆอย่างในทุกด้านทั้งด้านแบบหน้าที่การงานก็ดีการเงินก็ดีครอบครัวก็ดีเออประมาณเนี้ยแล้วก็คุณก็แบบดูดีดูไฮโซแบบดูหล่อสวยดูขยันทำงานอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยเออการที่คนคนนี้เข้ามามันทำให้คุณแบบไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยเขาเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือว่าเขาเข้ามาเพราะว่าเขาแบบสนใจคุณจริงๆเนาะมันเลยทำให้ปักนี้มันมีคนเข้ามานะคะแต่ว่าอาจจะทำให้คุณเกิดความลังเลในความรู้สึกได้ว่าเออเขาเข้ามาดีหรือว่ามาไม่ดีเนาะประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนาะซึ่งไพ่นะคะก็ โอเค เหมือนที่บอก คือคนคนนี้อาจจะเข้ามาค่อนข้างปุบปับนะ แล้วก็ตัวเขาเองจะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากอะ เออ การที่เขาเข้ามาแบบจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างมีเสน่ห์แบบ เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบว่า เออ รู้สึกว่า เออ คนนี้แบบแซ่บไฟลุกว่ะ โห แบบดูดีมากเลยแบบ มันก็เลยจะทำให้คุณแบบลังเลได้นะ เออ ไม่แน่ใจว่าแบบจะคุยกับเขาหรือไม่คุยกับเขาดีอะไรประมาณนี้ แต่บอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเป็นโชคชะตานะคะ ที่นำพาคนคนนี้ให้เข้ามาหาคุณเนาะ แต่ว่าก็แล้วแต่คุณนะ ก็อาจจะต้องตัดสินใจหรือว่าค่อยๆดูกันอีกทีเนาะว่าคนคนนี้ประมาณไหน แต่บอกเลยว่าเขาเข้ามาพร้อมกับแบบว่าความแซ่บไฟลุก ความแบบว่าเออที่เขาแบบชอบ แบบเขาอาจจะมาแบบลุกคุณแบบสุดๆอะแบบเออสนใจ ส่งแชทเช้าแชทเย็น หรืออาจจะมาหาเช้ามาหาเย็น เออ ให้คุณแบบเหมือน เขาเรียกว่าอะไรแบบ take action อะ เออ จนคุณแบบไม่แน่ใจว่าแบบเฮ้ยยังไงทำให้คุณแบบคิดมากได้อะ เออ กับการที่เขาแบบบุกเข้ามาหาคุณนะ สำหรับคนคนนี้นะคะนะ เออ แต่ก็บอกเลยว่ามันเป็นโชคชะตานะที่แบบให้คุณกับเขาได้เจอกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้าใบนี้เนี่ย ไพ่เนี่ยจะให้คำแนะนำอะไรกับเราเนาะ อืม ไพ่ก็บอกว่า เออ ก็ให้มันเป็นเรื่องของเวลานะ เออ การที่คนคนนี้เข้ามาเนี่ยก็มัน มันถูกต้องแล้วแหละที่คุณอาจจะลังเลไม่แน่ใจเนาะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินเขานะคะ จากสิ่งที่เห็นเนาะ หรือว่าอาจจะเป็นแบบในแง่คิดของเราอะไรประมาณเนี้ย ไพ่ก็แนะนำว่า เออ คุณอาจจะต้องแบบว่าลองใช้เวลาอย่างหนักเนาะ ในการที่แบบว่าจะตัดสินใจคนคนนี้เนาะ ว่าจะคบหรือไม่คบ ก็ ก็ลองดูไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเขาจริงใจอ่ะ เออ คุณเล่นตัวแค่ไหนเขาก็อาจจะยังแบบเข้ามาอยู่เนาะ เออ แต่ถ้าเขาแบบแค่มาเล่นๆน่ะ ถ้าคุณไม่สนใจแป๊บๆเดี๋ยวเขาก็ไปเนาะ อืม ก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ กับความสัมพันธ์หรือว่าคนคนนี้เนาะที่เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ สำหรับคนโสดนะที่เลือกกองที่สามเนาะ โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันสำหรับคนโสดที่เลือกกองสุดท้ายของเราเนาะว่า อืม ความรักของคุณนะคะ ในปักวันที่หนึ่งถึง เอ่อ สิบห้า เมษายนนี้ความรักของคุณจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวแอนขออนุญาตดูลัคนาราศีนะคะ ไม่คุณก็เขานะคะ อาจจะอยู่ในราศีสิงห์เนาะ มีราศีเมษ แล้วก็ราศีกัน มีเลขสิบเจ็ด เลขห้า เลขสิบแปดนะคะ อาจจะเป็นวันเกิด เป็นเดือนเกิด หรือว่าเป็นเลขที่คุณหรือเขาชอบได้เนาะ โอเค เรามาดูกันเนาะ ว่าใครนะคะ จะมีใครเข้ามาไหม อืม เอ่อ มีราศีสิงห์นะคะ ขึ้นมาเนาะ อืม คืออาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะ เออ ใน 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 ในปักนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อาจจะเป็นแบบ เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นคนในที่ทำงานอะไรประมาณเนี้ย เออ เขาอาจจะเห็นว่าคุณเป็นคนแบบ เป็น เป็นคนสวยมีเสน่ห์ คือตัว ตัวคุณน่ะเป็นคนทำงานเก่งนะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถ บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ แล้วก็ เอ่อ คือคุณเป็นคนแบบที่ค่อนข้างมี power อะ เป็นคนแบบลุยๆหน่อย แล้วก็เป็นสายบู๊นิดนึง เป็นคนที่แบบ เออ ทำงานได้เหมือนผู้ชายอะ เออ ถึงไหนถึงกันอะไรประมาณเนี้ย เออ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ แล้วก็ใน ในตรงนั้นนะคุณก็ยังมีความอ่อนโยน มีความอบอุ่นอยู่ลักษณะของคุณอะเนาะ มันเลยทำให้ เออ อาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณได้หลายคนนะคะ แบบเข้ามานู่นนี่นั่น แต่ก็บอกเลยว่า เออ แต่ละคนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณส่วนใหญ่ก็ เออ อาจจะเข้ามาพูดคุยแบบผ่านหน้าที่การงานเนาะ ที่อาจจะเข้ามาพูดมาสนใจกับคุณ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วก็ทำงานเก่ง มันยิ่งแบบดูดี ด้วยหน้าตาบุคลิกที่แบบว่าดูดีอยู่แล้ว ยิ่งทำงานเก่ง ยิ่งทำแบบเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณเนาะ เออ ซึ่งไพ่ก็บอกว่าคนเหล่านี้ที่เข้ามาคือเขาก็อยากเรียนรู้จักคุณแหละ อยากที่จะเรียนรู้กับคุณ แต่ว่าปัญหาคือคุณน่ะ ไม่ได้ต้องการคนที่แบบว่าจะเข้ามาแบบแค่เล่นๆ หรือว่าเข้ามาแค่เหมือนแบบว่า เอ่อ เหมือนพูดคุยกันแบบ พักๆอะ อะไรอย่างเงี้ย คุณ คุณไม่เอา คุณต้องการความ ความรักที่มันเป็นแบบที่มันค่อนข้างชัดเจนมั่นคง มันก็เลยทำให้ไม่ว่ามีใครก็ตามที่เข้ามาพูดคุยกับคุณ เข้ามาสนใจ อยากที่จะแบบว่ารู้จักคุณน่ะ คุณก็ให้สถานะได้แค่เพื่อน เออ คือมีคนเข้ามาแต่ว่าคุณก็ไม่ได้พร้อมในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็ในบางคนอาจจะยึดติดอยู่กับอดีต หรือว่าอาจจะยึดติดอยู่กับปัญหาอะไรบางอย่างในความรักในอดีตที่คุณเคยผ่านมาจนทำให้คุณรู้สึกว่าเออ ยังไม่พร้อมอะในการที่จะเปิดใจให้ใครยังอยากอยู่คนเดียว แล้วก็ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งอะ คุณรู้สึกว่าถ้าคนที่เข้ามาแล้วมันไม่ได้เก่งเหนือกว่าคุณน่ะ คุณก็ไม่ต้องการ เออ เพราะว่าเหมือนคุณอาจจะแบบดูแลตัวเองได้อะไรประมาณนี้ มันเลยทำให้คุณอาจจะแบบ เออ มีคนมาคุยนะ ก็คุยแบบแค่ขำๆอะ ไม่ได้แบบซีเรียสจริงจัง เพราะว่าถ้ามีใครที่จะเข้ามาคือคนนั้นต้องแบบว่าเหนือกว่าคุณ แล้วก็แบบยอมคุณน่ะ คุณถึงจะโอเคเนาะ แล้วก็เหมือนที่บอกอะค่ะ คือบางคนอาจจะแบบยังยึดติดอยู่กับอดีตเนาะ ยังไม่สามารถปล่อยวางเรื่องราวในอดีตได้ มันก็เลยทำให้คุณแบบยังไม่พร้อมนะ ในการที่จะเปิดใจนะคะ ให้กับคนเนี่ยที่แบบมีคนแบบอยากเข้ามาพูดคุยกับคุณเนาะ ตรงนี้นะ อืม ซึ่งไพ่ก็บอกว่า เออ เหมือนที่บอก คือตัวคุณน่ะจริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระ คือในบางคนก็พร้อมนะในการที่แบบว่าจะมีความรักครั้งใหม่หรืออะไรก็ตาม แต่ว่าด้วยความที่คนที่เข้ามาหาคุณน่ะยังเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ตรงสเปคตรง type ยังไม่ได้โดนใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็เลยทำให้คุณแบบยังโสดอยู่ยังชิลๆหลั่นล้าได้อยู่เนาะ แล้วก็คือคุณน่ะมีคนที่แบบเป็นคนที่คุณต้องการอยู่ หรือว่ามีสเปคในแบบที่คุณต้องการอยู่ ซึ่งมันก็เป็นในเรื่องที่ที่คุณเหมือนแบบกำลังอธิษฐานขอพร บางคนอาจจะมีการไปไหว้พระขอพรนะเออแบบว่าให้ได้เจอคนในแบบที่คุณต้องการ ซึ่งแอนมองว่าก็อาจจะไม่นานนะคะ คนกองนี้เนาะเอออาจจะใกล้ได้เจอเนาะแล้วก็อาจจะใกล้ได้เริ่มต้นชีวิตกับใครสักคนหนึ่งนะคะนะสำหรับคนโสดที่เลือกกองนี้เนาะที่เป็นในแบบที่คุณแบบว่าได้มีการไปขอพรหรืออธิษฐานมาเนาะเออก็เป็นเรื่องราวของอนาคตเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงเนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่นะคะแต่ว่าก็เหมือนที่บอกคือคุณค่อนข้างรักอิสระแหละมันก็เลยทำให้คุณแบบยังไม่ได้รีบเนาะในความรักความสัมพันธ์แล้วก็เป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้เออประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่นางฟ้าใบนี้นะคะจะบอกอะไรเนาะ <laughs> โอเค ไพ่เนี่ยบอกว่าเออ <laughs> ไพ่บอกว่าให้ลองนึกดูเนาะว่าแบบเอออะไรนะที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้เนาะหมายความว่าแบบ อะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากอยู่คนเดียวหรืออะไรก็ตามที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคนเหล่าเนี้ยยังไม่ค่อยดีพอสำหรับคุณก็ลองเขียนเป็นข้อๆมาแล้วก็ลองมองเข้าไปลึกๆในความรู้สึกของคุณว่าจริงๆแล้วอะคุณต้องการคนแบบไหนคุณต้องการใครเนาะที่แบบว่าเข้ามาในชีชีวิตของคุณนะคะสิ่งเหล่านั้นจริงๆอะคือแอนมองว่าคนที่เลือกกองนี้เป็นคนเก่งแล้วก็เป็นคนที่แบบว่ารู้ว่าตัวเองอะมีจุดมุ่งหมายอะไรหรือว่ามีจุดโฟกัสอะไรตัวคุณค่อนข้างแบบว่าเอ่อเป็นคนที่แบบวางเป้าหมายแล้วก็โฟกัสของตัวเองแล้วสามารถทำตรงนั้นได้เนาะซึ่งไพ่ก็บอกว่าเออก็ลองลองคิดดูเนาะว่าแบบว่าคุณต้องการอะไรแบบไหนเนาะลองมองเข้าไปในตัวของคุณเองว่าเอ่อคุณต้องการคนแบบไหนคุณต้องการยังไงหรือคุณต้องการชีวิตแบบไหนคุณสามารถทำได้เนาะเออในแบบที่คุณต้องการให้เป็นแบบนั้นนะได้หมดเลยเพราะคุณเป็นคนเก่งนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่เนาะก็จบไปแล้วนะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย ลืมอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ